สวัสดีนะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานเราได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาสังเกตการณ์ในวันที่สองว่ามันเป็นยังไงแล้วนะคะ มาดูกันเลยจ้า นี่สภาพอย่างที่เห็นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะคะ เราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มีเมฆมากไม่มีแดดเลยนะจ๊ะ สภาพก็คือเรารู้สึกว่าแก๊สไม่มี <laughs> ปกตินี่มักมันใส่ไข่มันสิมีแก๊สนะคะ แต่ก่อนนะที่เคยทำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มาเขย่าเบิงไม่มีแก๊สนะคะ คือยังปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ นี่ไม่มีอะไรเลย แต่มีบางขวดรู้สึกว่าจะออกเสียงแบบเวลาเปิดฝามันจะฟิวนิดนึง <laughs> อันนั้นรู้สึกดีใจว่ามันมีแก๊สนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เราทำนะไม่มีแก๊สนะคะ ปกติดีทุกอย่างเหมือนเมื่อวานเลย แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะยังไม่มาถ่ายให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวคอยสิให้มันผ่านไปสักประมาณ1อาทิตย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตามอีกทีหลังจาก1อาทิตย์ว่ามันจะเป็นยังไงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ เพราะว่าระหว่างนี้คอยคิดว่ามันน่าจะยังบ่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันก็คงจะเหมือนเดิมนี่แหละในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าทุกวันเขาจะสังเกตแล้วก็จะพยายามเขย่า ระหว่างนี้เราอีกเขย่าขวดทุกมือทุกมือนะคะ จนกว่าจะครบประมาณ7วันแล้วเราค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ ถ้า7มื้อแล้วมันยังบ่มีอะไรเกิดขึ้นยังบ่เปลี่ยนแปลงอีหยังกะ เดี๋ยวสิ <laughs> ได้เติมไข่เติมอะไรอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ จะพยายามถ่ายในทุกๆวันคลิปสั้นๆ เดี๋ยวก็จะเอามารวมกันเป็นวิดีโอยาวให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจาก7วันเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เราสิได้เบิ่งติดตามผมในทุกๆมื้อนะคะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ แต่สำหรับมื้อนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า